Supercell ผู้พัฒนา Clash of Clans ได้เปิดตัวเกมใหม่ได้แก่ Squad Busters ซึ่งจะเปิดให้เล่นทั่วโลกในวันที่ 29 พฤษภาคมนี้ Squad Busters เป็นเกมที่นำตัวละครจากเกม Clash of Clans Clash Royale Hay Day Boom Beach และ Brawl Stars มารวมกัน ตัวเกมเป็นแนวต่อสู้ปาร์ตี้ ฟาร์มทรัพยากร ซื้อทหารเข้าร่วมก๊วน เพื่อชิงอัญมณีให้ได้มากที่สุด และตอนนี้เกม Squad Busters กำลังจัดอีเวนต์ชุมชน ให้ผู้เล่นลงทะเบียนล่วงหน้า สามารถลงทะเบียนได้ใน Play Store และ App Store ที่สำคัญหากผู้เล่นลงทะเบียนครบตามกำหนด ก็จะได้ไอเทมในเกมไปใช้กันด้วย แจกทั้งหมด 5 เกมเลย เรามาดูของรางวัลกันสำหรับ Clash of Clans เราผ่านเป้าหมายที่ 1 มาแล้วทำให้เราจะได้รับน้ำยาทรัพยากร 2 ขวด ทุกท่านสามารถกดรับได้ในร้านค้าตอนนี้เลย และรางวัลต่อไป ถ้าผู้เล่นลงทะเบียนครบ 5 ล้านครั้ง เราจะได้รับน้ำยาช่างก่อสร้างคนละขวด เป้าหมายที่ 3 ได้ของประดับได้แก่ของสะสมก๊วน เป้าหมายที่ 4 ได้สกินราชันซูเปอร์ก๊วน คิงน่ารักมาก พวกเราต้องช่วยกันลงทะเบียนล่วงหน้า เพื่อทำให้ถึงเป้าหมายสุดท้าย และรับสกินคิงมาครอบครองกัน ตอนนี้ยังไม่ทราบว่าเป้าหมายที่ 3 และเป้าหมายที่ 4 ต้องลงทะเบียนล่วงหน้ากี่ครั้ง แก้วรู้สึกตื่นเต้นกับเกม Squad Busters มากๆ หลังจาก Supercell ไม่ได้ปล่อยเกมใหม่ ให้เล่นทั่วโลกนานถึง 4 ปี เตรียมตัวเล่นกันได้เลย